สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมา ชำขิงค่ะ ขิงปลูกไว้ในกระถางค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะขยายค่ะ เนี่ยค่ะ จะไปปรุงดินก่อนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ค่ะเพื่อนๆ มีทรายค่ะ ทราย ส่วนผสมนะคะ นี่ดินเก่าค่ะเพื่อนๆ ดินเก่าที่ใช้แล้ว ส่วนอันนี้ดินถ่าน อุ้ยมองไม่เห็น นี่ถ่านค่ะเพื่อนๆ นี่เปลือกไข่ ตำไว้แล้วค่ะเพื่อนๆ เปลือกไข่ แล้วก็นี่ใบก้ามปูหมักแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใบก้ามปู เดี๋ยวผสมดินค่ะเพื่อนๆ ผสมดินกันค่ะเพื่อนๆ อันนี้ดินที่รอบที่ผสมรอบที่แล้วยังเหลือเอามาปนด้วยค่ะ อันนี้ถ่านค่ะเพื่อนๆ ส่วนอันนี้เปลือกไข่ เยอะมากๆเลย เอาหมดเลยเนาะ โอ้เยอะ เยอะมากเลย <laughs> ไว้ก่อน ลองดูสิ แล้วก็เอา ดินเก่า ดินเก่าร่อนแล้ว <laughs> อันนี้ ใบก้ามปูค่ะ เป็นผุยผงหมดแล้วนี่ เอาเยอะๆหน่อย ปรุงดินค่ะเพื่อนๆ เอาเปลือกไข่หมดเลย ดินเยอะ นี่เลย ผสมดินเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้เท่านี้ค่ะ ทีนี้ก็ ไปขุด ต้นขิงมาแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแบ่ง นี่จ้า ก็จะเอาใส่ถุงดำนะคะเพื่อนๆ เอาในถุงดำก็เอา เปลือกมะพร้าวสับรองก้นไว้ค่ะ เพื่อระบายน้ำนะคะเพื่อนๆ พร้อมปลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ได้แล้วแยกมาแล้วนี่ เท่านี้เลยค่ะเพื่อนๆ ปลูกเลยค่ะ อย่างนี้เลย ปลูกไว้ค่ะ เดี๋ยวเขาจะสูญพันธุ์ซะ เดี๋ยวพอรัดดีแล้วเราก็เอาไป ลงล้อยาง ตอนนี้หน้าแล้งแล้วเอาไปลงล้อยางเลยกลัวรดน้ำไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ ปลูกแบบนี้รดน้ำแบบไม่เยอะ แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ปลูกเอาไว้กินเองนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องซื้อค่ะ ขิงเล็กๆค่ะเพื่อนๆ กินกับส้มตำก็อร่อย รสชาติ เผ็ดมาก หัวเล็กๆแต่เผ็ดมาก ปลูกเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วค่ะ 12 ต้นค่ะ ใส่ไป 12 ถุงค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็รดน้ำแล้วเอาไว้ในร่มก่อนนะคะเพื่อนๆ